สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อที่ด่านพิเศษนะครับ ลูกบาศก์เวทมนต์ห้านะครับ ลูกบาศก์เวทมนต์ห้านะครับ ห้ากับหกเนี่ย ผมดูแล้วนะครับ ก็จะมีแนวทางป้อมคล้ายๆกันนะครับ ป้อมส้มสามป้อมติดนะครับ แล้วก็ด่านห้านี่จะแจกมง กับแจก กบกบแดงหกดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกับด่านหกสักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละ ด่านหกนี่จะเปลี่ยนจากแร่เป็นป้อมเขียวนะครับ ก็คือเราจะบุกไปได้ยากมากนะครับ ก็จะแจกกบแดงเจ็ดดาวกับ มูนักท่องเวหานะครับ เอาละ ไม่ผ่านนี่เงิบเลยเนี่ย ขอรอบเดียวแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ผ่าน ยังไงดีวะ นี่ใช้ขนนกเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน น่าจะต้องอมตะก่อนนะครับ อมตะ พัด น้ำแข็งไฟนะครับ ใช้ขนนกสี่ขนนะครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวผมขอขอปรับอะไรสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ดูป้อมป้อมแล้วมันน่าจะอึดนะครับ เดี๋ยวว่ากันเลยนะ แพ้เปล่าวะเนี่ย ขอสลับทีมสักครู่นะครับ เอาละเอาอันนี้ขึ้นก่อนแล้วกันครับ ไปล่อป้อมก่อนนะครับ เราจะได้มีกองทัพมาตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดใช้ทีม A ทีมเดียวนี่ถ้าจะไม่รอดนะครับผม ผมก็กลัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอาละ เอาใหม่ ป้อมส้มนี่เป็นป้อมสเปซนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง แม่งล่อมาสามป้อมเลยก็ต้องอมตะก่อนละครับ อมตะแล้วพอตอนที่มันจะยึดป้อมได้เราก็ต้องพัดกลับไปนะครับ อย่าให้มันยึดป้อม ได้แล้วเราก็แช่มันไว้หน้าฐานนะครับ โอ้ เฮ้ย ลืมแช่ โอ้โห หายเรียบ ตอนนี้มันแก้บั๊กหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ตอนที่มันเป็นน้ำแข็งเนี่ย มันไม่ยอมหายนะครับ ผมก็ใช้ missile ไม่ถูก ไม่ถูกเวลานะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำแข็งมันหายเมื่อไหร่นะครับ ก็ชนะได้นะครับ ก็ถ้าแจก Hitman อยู่มันก็น่าจะเป็นระดับเดียวกับของเดิมนะครับ ความยากไม่น่าจะแตกต่างกับกับด่านที่แจก Hitman ก่อนหน้านี้นะครับ เออ อยากได้ชีตแต่ว่ามันไม่ไม่มีอีเวนต์หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ก็โดนถ้าเกิดใช้ไอเทมพลาดเนี่ยก็โดนหมดทั้งทั้งทั้งยวงเลยนะครับ แถวหลังเรานี่หายหมดเลยนะครับ เมื่อกี้เนี้ย ถ้าดูไม่ผิดนะ <laughs> โอเคก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ และรับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ด่านหกนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม